แรมปิงอะไร EP ที่8เปิดมาตะกี้นี้ฟ้าร้องคมคมเลย ไม่ได้คมธรรมดาแบบ มันเพี้ยงเลย ไม่รู้ว่าตรงไหนไฟไหม้หรือเปล่าแล้วก็หยิบดาบรอเลย ยินเสียง อันชอบมาพากวนมันเลยกัน เห็นท่าแล้วมันไม่ดีเลยก็เกลียดอะไรแบบนี้นะ ข้างบนไม่มีเนาะโอเคไม่มีข้างบน มันอาจจะไม่ได้มาจากข้างบนแต่มันอาจจะเป็นข้างล่างก็ได้ใครจะไปรู้เรา นี่เจมีเต๋อมา ใช้ชีวิตกูแล้วใครมา จากไหนเนี่ย ชิบหายละ ที่นี่จะมีอะไรดีๆไหมเนาะ มีแค่ละพีชเหรอขอของดีๆหน่อยเพื่อเตรียมทอดมันด้วยวะไอ้แมวละ ความใจที่ตูมันจะเตรียมตอดมา ตูก็จะไม่วันเปิดกล่องเด็ดขาดทำไมสิ เปิดได้ไม่ได้ใจความหรอก แค่หมวกแค่หมวก อย่าดูถูกของกระจอกงอกไงสิ นั่นแหละ ดูเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวเผือกเยอะขึ้นเลยนั่นเราอะไอลุงเยเกอร์ โดน creeper ว่ะเมื่อกี้เนี่ยในเกาะ jungle อะ scope sniper rifle มันเกาะ jungle ไม่ใช่เกาะ jungle สิไปเกาะแล้วไม่ไปนะ เอาล่ะ นี่ไงกล่อง เออมาหากล่องไม่ใช่เหรอวะ กดคลิปทั้งคลิปอะ โอเคมันอยู่ในถ้ำของมันดีๆถ้าเกิดกูไม่ไปกวนมึงมันจะลากกูไปกินในน้ำได้ นอนได้ป่ะเนี่ย นอนได้รีบนอนเลย ขอให้ฝนหยุดตกเกมมิ่ง เฮ้ยเสียเว้ย แต่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นเฮียใคร นี่แหละมันไม่ใช่ตอนกลางคืนนะมันมืด เก็บเนื้อกล่องเปิดตู้ครับเดี๋ยวแล้วกัน ลืมไปเลย What?